ใครว่า Scacare ช่วยแค่ลดรอยแผลเป็น วันนี้หมองพาเจาะสูตรครีมทาแผลเป็นแบรนด์ในตำนานที่อยู่คู่กับคนไทยมามากกว่า ยี่สิบ ปีนั้นคุณ ล้ำด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Nano White นะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสให้ผิวเรียบเนียนลดริ้วรอยได้ด้วย จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพาเช็คในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ คือตัว Scacare ครีมเนี่ยเราจะคุ้นว่าเขาคือครีมลดรอยแผลเป็นเนาะ เพราะว่าด้วยส่วนผสม VITAMIN C วิตามิน E ต่างๆเนี่ยค่ะ แต่จริงๆ ถ้าดูที่สูตรใหม่ๆของเขา เขาไม่ใช่แค่ช่วยลดรอยแผลเป็นแล้วนะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีแล้วก็ใส่สารสกัดที่มาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ลดริ้วรอยได้ด้วย เอ๊ะแต่ว่าเขาจะน่าสนใจขนาดไหนมองพาเช็คพร้อมกันนะคะสำหรับตัว Scacare สูตรนี้ SCACARE Solution C and E Nano White Cream นะคะ ให้ดูข้างในนิดนึง หน้าตาหลอดเขาก็จะเป็นสีขาวๆประมาณนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าสารหลักที่ใส่มาเพื่อช่วยลดรอยแผลเป็นเนี่ยก็คืออนุพันธ์ VITAMIN C ใส่มาถึง สาม อนุพันธ์ด้วยกันคุณ ascorbyl tetraisopalmitate ascorbic acid แล้วก็ ascorbyl palmitate นะคะ ซึ่ง สาม ตัวเนี่ยเจ๋งๆทั้งนั้นเลย ก็จะเป็นตัวมาช่วยลดสีเข้มของรอยแผลเป็นนะคะ ให้แผลเป็นดูกระจ่างใสขึ้น ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น เป็นตัวช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำให้แผลเนี่ยสมานได้เร็วด้วย เขามีงานวิจัยนะคะที่ให้อาสาสมัครอายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีช่วงอายุกว้างมากนะคะ ที่ผ่านการผ่าตัดศัลยกรรมมามากกว่า หนึ่ง เดือน แต่ว่ายังไม่เกินปีครึ่งนะ มาแบ่งเป็น สอง กลุ่มค่ะ กลุ่มที่ หนึ่ง ทาครีมที่มีส่วนผสมของ VITAMIN C ส่วนผสมของอะโลนะ หรือตัวว่านหางจระเข้เนาะ พร้อมกับ Hyla Sponge System นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยพา VITAMIN C เข้าสู่เซลล์ ใช้ร่วมกับ micro roller นะ เหมือนเป็นตัวนวดๆอะเนาะ อันนี้ใช้ทางด้านซ้าย แล้วก็ทายาหลอกทางด้านขวา และก็ในกลุ่มที่สองเนี่ยทาสลับกับกลุ่มที่หนึ่งนะคะ วันละสองครั้งนะ หลังจากการรักษาเชิงรุกนาน สิบสอง สัปดาห์ พบว่าอาสาสมัครที่ทาครีมที่มีส่วนผสมของ VITAMIN C ของ aloe juice ก็คือว่านหางจระเข้เนาะ สามารถลดรอยแผลเป็นได้ ทำให้แผลเป็นมีขนาดเล็กลง สีของรอยแผลเป็นก็จางกว่าตอนก่อนทำการทดลองด้วย สารที่น่าสนใจตัวต่อมาคือ VITAMIN E ค่ะคุณ สูตรนี้ใส่มาด้วยกัน สอง ฟอร์มนะคะ ก็คือตัว tocopherol แล้วก็ tocopheryl acetate นะ มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยจะเป็นตัวที่มาช่วยขัดขวางการฟื้นฟูของแผลเนาะ ความน่าสนใจก็คือเขาใช้ NanoWhite Technology นะคะ ที่มาช่วยให้ arbutin แล้วก็ glutathione เนี่ยสามารถที่จะซึมผ่านเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้น ช่วยให้ผิวกระจ่างใสยับยั้งการผลิตเม็ดสีผิว ช่วยลดรอยดำของแผลก็ทำให้สีผิวดู bright ขึ้น ผิวดูเรียบเนียนขึ้น แล้วก็เสริมฤทธิ์ด้วยตัว niacinamide อีกตัวหนึ่งนะ ที่เป็นตัวมาช่วยเพิ่มความกระจ่างใส สามารถช่วยลดรอยเข้มของสีแผลเป็นได้ อย่างที่หมองพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเขาไม่ได้มีสารแค่มาช่วยเรื่องลดรอยแผลเป็นอย่างเดียว แต่เขายังมีสารมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวอุ้มน้ำให้ผิวดูเต่งตึงด้วยนะคะ เขาใส่มาหลายตัวเลยค่ะ อย่างตัวที่น่าสนใจก็คือตัว Rosa Cassina Fruit Oil นะคะ หรือว่า Rosehip Oil นี่แหละ เขาจะสกัดได้จากผลแล้วก็เมล็ดของดอกกุหลาบป่านะคะ สามารถมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มความยืดหยุ่นลดอาการผิวแห้ง แล้วก็สามารถลดริ้วรอยได้ด้วยคุณ มีตัว Evening Primrose ด้วยคุณที่มาช่วยเสริมฤทธิ์กับตัว Rose Hip อะค่ะ ให้ผิวชุ่มชื้นลดอาการผิวแห้งลอกเป็นขุย มีตัว Aloe barbadensis ที่คือว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ allantoin อันนี้มาช่วยลดการอักเสบของผิวลดการระคายเคืองของผิวได้ สูตรนี้เขามีส่วนผสมที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ ก็คือเรตินอลหรืออนุพันธ์ vitamin A นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยก็อาจจะต้องเลี่ยงไป ไปใช้แค่สูตรที่ให้ความชุ่มชื้นผิวแบบปกติ ให้ดูเนื้อครีมนิดนึงคุณคุณ ตัว Scacare เนี่ย เนื้อครีมเขาก็จะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยค่ะ เวลาเกลี่ยเนี่ยชุ่มชื้นผิวดีมากค่ะ ตัวกลิ่นก็แบบหอมมันอ่อนเนอะเนี่ยค่ะล้างทาแล้วผิวชุ่มชื้นดีนะหมองว่าแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ก็ถือว่าเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ แล้วหลอดเขาหมองว่าไซส์กำลังดีพกไปข้างนอกหรือว่าใช้ใช้ทาซ้ำระหว่างวันสำหรับใครที่ผิวแห้งมากได้ด้วย แต่ก่อนหมองก็มองว่า Scacare เขาก็เน้นไปที่เรื่องของการลดรอยแผลเป็นอย่างเดียวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลังๆพอเราดูข้อมูลเนี่ยหมองก็เอามาลอง ลองมาสักพักก็รู้สึกเออผิวกระจ่างใสขึ้นนะ พวกรอยดำต่างๆ ที่เป็นอย่างรอยสิวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจางลง มองว่าส่วนที่เป็นแผลเป็นแผลนูนแผลคีลอยด์อ่ะเขาทำให้แผลดูนุ่มลงได้จริงนะ คือบริเวณที่มีแผลเป็นผิวดูชุ่มชื้นขึ้นขนาดแผลเป็นก็ดูเล็กลง หมองทาแล้วไม่ระคายเคืองไม่แสบไม่คันนะคะหมองก็ทาสองครั้งเลยเช้าเย็น หมองว่าใครที่มีแผลเป็นเริ่มทาตั้งแต่เนิ่นๆได้เลยนะ เท่าที่หมองเห็นเนี่ยเขาจะมีสองไซส์ด้วยกันนะคะคุณถ้าแบบขนาดหนึ่งร้อยกรัมก็คือไซส์ใหญ่ฝั่งนี้นะ อันนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ขนาด สามสิบ กรัมเนี่ยค่ะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้หมองเห็นว่าเขามีโปรโมชั่น ถ้าเป็นขนาด ร้อย กรัมเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคุณคุณคุ้มมาก ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada Shopee หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ ก็ได้นะ เดี๋ยวมองใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ในแคปชั่นให้ ต้องบอกว่าเป็นสูตรลดรอยแผลเป็นที่ค่อนข้างแตกต่างจากสูตรทั่วไปอยู่เหมือนกัน คือเขาไม่ใช่แค่ลดรอยแผลเป็นนะคะ สามารถบำรุงผิวเพิ่มความชุ่มชื้นลดการระคายเคืองผิวได้ ลดการอักเสบผิวนะคะ แถมเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวได้ด้วย มองว่าเป็น two in one นะ คือสามารถลดรอยแผลเป็นรอยสิวนะคะ หรือว่าเป็นตัวบำรุงผิวได้ด้วย มองว่าราคาไม่ได้สูงนะ ถ้าเทียบกับสารออกฤทธิ์ ใครที่มีรอยแผลเป็น มีรอยดำสิวนะคะ มีจุดด่างดำก็อยากให้ลองใช้ดู แต่ว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็อาจจะต้องเลี่ยงไปก่อนอย่างที่บอกว่าเขามีเรตินอลอะเนาะใครที่มองหาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ลดรอยดำ ลดรอยแผลเป็นให้ผิวกระจ่างใสนะ เป็นตัวบำรุงไปในตัวเนี่ยนะคะ มองมองว่า Scacare สูตรนี้ก็ตอบโจทย์นะ ส่วนใครที่เคยลองใช้แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันเผื่อเพื่อนอยากจะลองใช้ตามนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยังมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยามองไปแล้วค่ะ